คนจะไปกลัวใคร
นี่
การแข่งขัน
ครับผม
เก้า
แต่เขาว่ามาได้นะนี่ประสบ แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะเข้าสู่รอบชิงนะครับผม
ให้ใจมันคึกใจมันก็เล่นจ้องกันไม่พัก
รอบสองที่
เก่าสันกำแพงกำลังไปเริ่มนะคะ ก็จะซอยนี้ค่ะกำลังซอยจ้ะ
ลาบป่าเมียงใส่เลือดแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วครับแล้วครับ
เอวหวาน
ไม่หน่อยอ่ะ ทดลองทดลองอ่ะทดลองทดลอง ตัวอย่าง ตัวอย่างบนเวทีนี้นะครับผมนี่
ลีลามากันหน่อยแล้ว
อ่า
เอาทุกคน
ลีลาอย่างเดียวรอบนี้ลีลาอย่างเดียวนะครับผม ยกเลยยกเลยยกเลย อ๋อ
มัน
ตำนาน
มันเอา
ตำนานนะครับผม
ขอเสียงทีมที่สองลาดดอนแก้วค่ะ
ไม่มี
นำทีมเลยลาดดอนแก้ว
ครับผม
มาเอาแค่เรื่องจำผิดหน่อยต้องใกล้กันหน่อยพริกลาบดาว
พริกลาบ ช่างภาพมือหนึ่ง เอาละครับ
พร้อมแล้วนะคะ
ครับผมมาแล้วเรียบร้อย
ดำอย่าลืมนะคะ
ครับ
เนื้อเต้ากันนะจ๊ะความสะอาดนะคะที่ควรระวังและที่สำคัญรีบ
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว เย้
สุดยอดเลยนะพร้อมแล้ว เวลา ไข่เทคนิคมันนะจ๊ะเนาะอันซอยก่อนบางคน
ครับ นี่อยู่ที่เทคนิคไทยเทคนิคมันเลยนะครับตอนนี้อันที่สามกันแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าทีมไหนจะผ่านเข้า
ใครจะสู้เดี๋ยวขอเพลงลงขอเพลงลงก่อนยัง
ครับ แต่ใครคอแห้ง เฮ้ย เล่นเกมเหนื่อยแล้ว ตอนนี้
แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่งานนิยมไทยกินลาบ วัยรุ่นอายุเท่าไหร่กันแล้ว ได้อะไรไปคะ ได้พวงกุญแจ มหกรรมลาบเมืองครั้งที่ The 48 We have the event 40 to the prize ซื้อไว้กี่อันถึงจะได้รางวัลลูก อ๋อสองอันขึ้นไป
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ
เนี่ย เอาไปบ้านเนี่ย
ครับผม
มันเป็นยังไงนิยมไทยมันมาถึงกะ
โอ้มาเติงมาเติงก็
นิยมไทยยังเลย บอกมานะ
บอกเลย
บอก โอเคนะคะประมาณถึงไง
โอเค
ถ้าประมาณถึงกันบอกโอเค
โอเคครับ
ไป
โอเค
ช่วงท้ายๆนะเจ้าสำหรับผู้สนับสนุนอย่างเป็นที่เปิดอย่างเป็นทางการ และอลังการงานสร้างเนาะ
นะครับผมกระบวนแห่ลั่นสำเนียงเปิดเกียรติทองซึ่งทุกท่านก็จะได้ รับชมนะครับความอลังการนะครับผมกับการแข่งขันปีนี้กับมหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 นิยมไทยกินลาบได้ลาภครับ
ผม นายอัครวิทย์ ระบิน ประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรียนท่านสมชาติวัฒนากล้า รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ผู้แทนท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้บริหารนิยมไทย ผู้บริหารของชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้จัดขึ้นมาเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีกว่า 4 ทศวรรษ มีการสืบสานกันมาจากการจัดงานในครั้งได้สนับสนุนอย่างดีจากพันธมิตร และหน่วยงานทุกภาคส่วน ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ คณะ
ในพิธีท่านสมชาติ วัฒนากล้า รองนายกเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ คณะผู้จัดงาน คณะกรรมการนิยมไทย คณะกรรมการค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันลาบ พี่น้องสื่อมวลชน ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ การจัดงานมหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 และชาวชมรมขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่โอกาสให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดพิธีในวันนี้ ไทย ร่วมกันจัดงานมหกรรมลาบเมืองของชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ 48 ประจำปี 2568
และคนมักลาบทุกท่าน ผมทรงวิทย์ศรีธรรม ผู้บริหารสูงสุดสายธุรกิจสุราประเทศไทย ที่ดูแลตราสินค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ นิยมไทยข้าวหอมพิเศษ ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมอาหารล้านนา อันเป็นเอกลักษณ์มาอย่างต่อเนื่องถึง 4 ทศวรรษ
รวมถึงคณะกรรมการแข่งขันผู้เข้าการแข่งขันลาบเมือง และแขกผู้มีเกียรติที่รักที่เคารพรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับพอดีท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านได้มอบให้ผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ในงานมหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้สนับสนุนในศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่น ไม่สามารถกินลาบดิบได้ ก็สามารถกินลาบที่คั่วได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองที่สุดยอดของคนเหนือนะครับ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือผักนะครับ ผักกับลาบของเรา เมื่อกี้เห็นเดินตามซุ้ม จะมีการตกแต่งลาบที่สวยงามไอ้ผักกับลาบที่สวยงามมากนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้น เชื่อไหมครับว่า
เอาละครับทุกท่านครับเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับมหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังดังๆพร้อมกัน
5
5 4 3 2 1
4 3 2 1 ค่ะ
ขอเสียงปรบมืออย่างเป็นทางการนะครับและนี่คือการเปิดงานมหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 นิยมไทยกินลาบได้ลาบโอ้โหขออนุญาตบันทึกภาพสักครู่หนึ่งนะครับครับผมลีลามาไปไปไป
ใครอยากเห็นปลาวาฬเอวหวานบ้างคะ
ปลาวาฬไป รอบนี้ห้ามลาบนะครับ ห้ามลาบนะ
ที่จริงเปิ้นอยากจะมามอบรางวัลเองของสักทิศ
งานไหมครับ ผมอ่านนามสกุลท่านมาตั้งแต่เลยนะครับผม คุณรักฟ้า แชกอก
ถาปณิชวี
อยู่ในงานนะครับ ขออนุญาตนะครับ
คุณ คนไทยนะ โดยเฉพาะนะเจ้า
ครับผม
คนไทยนะ โดยเฉพาะนะเจ้า
ครับผม
รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะเจ้า การแข่งขันปรุงลาบรสชาติ มหกรรมลาบครั้งที่ 48 ได้แก่ทีม
โอ้โห
ห้ามมาสองตำบลนะ
นะ เพราะว่าจะแข่งกัน
บ่เป๋นหยังค่ะ เฮาจะจัดแข่งวันนี้
เนี่ยนะว่าจะแข่งแค่เดียวก็
ยินดีด้วยจ้า
เวทีสูงเมตรปลายเนอะไอ้เนาะ
ของวัฒนธรรมการรับประทานลาบของคนเหนือ
ความอร่อยจะเพิ่มขึ้นถ้าคุณได้กิน ประเภทแรกการแข่งขันนะครับผม จัดผักกับครั้งที่ 48 แล้วนะแม่เนาะ
จ้า จริงๆ พร้อมเกียรติบัตรจากประธานดำเนินการแข่งขันคุณวสันต์
ดำ